ชาวราศีสิงห์เดือนกรกฎาคม 64 นี้ ดวงดีมีข่าวดีค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับฟังคลิปเต็มๆ ก็สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนั่นเองนะคะ กดกระดิ่งแล้วอย่าลืมกดตัวที่ 3 ข้างบนนะคะ ตัวนั้นสำคัญมากคุณจะได้ไม่พลาดทุกคลิปเลยค่ะของคนแชร์ข่าวพารวยนะคะ และที่สำคัญการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงาย ดูเพื่ออยู่เหนือดวง อย่าดูเพื่อเดินตามดวงนะคะ และคลิปนี้เป็นดวงรวม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายนค่ะ คลิปนี้สามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ ชาวราศีสิงห์มาเริ่มกันเลยนะคะว่า มาเริ่มฟังกันเลยค่ะว่าช่วงเดือนกรกฎาคมนี้คุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ จะดีขึ้นกว่าเดิม หรือว่ายังคงจะต้องเผชิญกับอุปสรรคและปัญหาอยู่นะคะ แล้วถ้าเกิดติดขัดจะมีคนช่วยเหลือหรือไม่ คลิปนี้จะบอกคุณทั้งหมดเลยทีเดียว ก่อนอื่นขอพูดถึงเรื่องของการงานของคุณก่อนนะคะ การงานของคุณในช่วงนี้ทั้งตื่นเต้นและตกใจค่ะ เอ๊ะ ทำไมต้องพูดคำนี้ใช่ไหมคะ ก็เพราะว่าคุณมีดวงจะได้ทำงานแบบด่วนๆ ไม่ทันตั้งตัวงานที่ไม่ได้เตรียมตัวมาเลย อยู่ๆก็โดนมอบหมายให้ทำงานแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะคะ หรือไม่ก็ งานที่ทำในมือไม่ต้องทำละ หยุดเอาไว้ก่อน จะมีมาเรื่อยหลายครั้งด้วยนะคะ แบบชนิดที่ว่าทำอยู่ดีๆ มีเหตุให้หยุดเอาไว้ก่อน ทำนี่ก่อน อันนั้นเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ทำทีหลังประมาณนี้ละค่ะ ประมาณว่า คุณจะมีมาเรื่อยๆ ตลอดทั้งเดือนนะคะ อย่างน้อยๆ 3-4 ครั้งคุณจะได้สัมผัสอย่างแน่นอนค่ะ งานตัวเองก็เร่งนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ งานแทรกงานด่วนก็มีมามือเป็นระวิงเลยอย่างแน่นอนค่ะ มือเป็นระวิงเหนื่อยเอาการ ฟิตเต็มที่ใจเต็มร้อยทำอยู่ดีๆนะคะกำลังเข้าที่เข้าทางทำอยู่ดีๆให้หยุดเอาไว้ก่อน แต่ถึงจะเสียความรู้สึกบ้าง ถึงยังไงคุณจะสามารถแก้ไขได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ และที่สำคัญ ถึงคำว่าไม่มากก็น้อยก็คือว่าก็เรื่องมันมาแบบปุบปับฉับพลันน่ะมันไม่ได้ตั้งตัว อย่างน้อยๆคุณจะสามารถรับมือได้นั่นเองค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงระยะเวลานี้ในช่วงนี้นะคะ ข้อดีของคุณก็คือว่าคุณจะมีคนคอยช่วยเหลือ support ในเรื่องต่างๆค่ะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเหนื่อยคนเดียวนะคะ ชาวราศีสิงห์ เจ้านายหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่มักจะมองข้าม มีผลงานแต่เขากลับมองผ่านนะคะ แต่ในช่วงนี้ไม่โดดเดี่ยว มีคนคอยช่วยเหลือค่ะหากติดขัดอย่านิ่งให้เอ่ยปาก ที่ผ่านมา นิ่งไปเถอะค่ะไม่มีใครช่วยหรอกแต่ในช่วงนี้นะคะอย่านิ่งค่ะติดขัดอะไรให้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษาช่วงนี้ยิ่งขยันยิ่งดีนะคะยิ่งเหนื่อยยิ่งมีคนเห็นใจหากคุณจวนเจียนจะแย่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ แม้แต่บางท่านคุณคิดว่าเขาอาจจะไม่ช่วยเหลือแต่อยู่ๆเขาจะมาช่วยเหลือคุณในช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่ได้มั่วหรือว่าไม่ได้พูดลอยๆหากคุณเข้ามาฟังก็ให้คุณลองสังเกตตัวเองดูนะคะมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียค่ะการงานของคุณในช่วงระยะเวลานี้เหนื่อยมักจะติดขัดอยู่เรื่อยๆนะคะฉะนั้นอย่าลนลานค่ะค่อยๆทำค่อยๆแก้ทีละเรื่องถึงแม้งานจะเร่งด่วนก็ขอให้คุณทำแบบละเอียดที่สุดดีที่สุดเซฟตัวเองการตีกลับมาแก้ไขทำใหม่นั่นเองค่ะหากมีงานก็ขอให้เร่งอย่าใจเย็นรอวันส่งนะคะโดยเฉพาะงานที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้คุณมีดวงจะได้งานพิเศษจากคนเก่าๆเขาอาจจะโยนงานให้คุณช่วยทำหรือไหว้วานให้คุณช่วยทำนั่นทำนี่หรือไม่ก็ข้อนี้แนะนำนะคะหากคุณอยากได้งานพิเศษอยากทำงานพิเศษให้คุณนึกถึงคนเก่าๆที่เคยช่วยเหลือคุณมาค่ะหรือเคยให้งานพิเศษคุณนะคะ บุคคลเหล่านั้นเขาจะสามารถช่วยเหลือคุณได้ในช่วงระยะเวลานี้เพราะว่าดวงเด่นชัดมากๆนะคะชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ว่าหากคุณอยากได้งานพิเศษคนเก่าๆจะช่วยคุณได้ลองดูนะคะโดยเฉพาะหากคุณรู้ตัวว่าทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำด้วยช่วงนี้เจรจาดีมีเสน่ห์นะคะ พูดไปแล้วคนเชื่อถือพูดไปแล้วคนสงสารถึงจะไม่ง่ายแต่ก็มีดวงที่จะสำเร็จค่ะเพราะว่าบางเรื่องก็เรื่องใหญ่กว่าเขาจะทำตามกว่าเขาจะยอมปฏิบัติตามหรือกว่าเขาจะรับฟังเขาก็ต้องคิดดูทวนทีให้ละเอียดก่อนนั่นเองนะคะเขาถึงจะยอมตกลงเชื่อหรือว่าจะยอมทำตามในสิ่งที่คุณเอ่ยปากร้องขอความช่วยเหลือนั่นเองนะคะเพราะว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้จะได้รับความสำเร็จในแต่ละเรื่องนะคะต้องนั่งปาดเหงื่อก่อนนั่นเองในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านจะได้เปลี่ยนงานกระทันหันด้วยนะคะบางท่านก็อาจจะเปลี่ยนสายงานไปเลยหรือว่าเปลี่ยนบริษัทเลยหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะมีการได้ทำงานโปรเจกต์ใหม่ๆอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นเลยค่ะทำงานอยู่ดีๆก็ให้เปลี่ยนงานเปลี่ยนโปรเจกต์หรือว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะคุณมีดวงจะได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับงานจากต่างถิ่นต่างแดนจากแดนไกลนะคะหรือไม่ก็จากคนเก่าๆที่ไม่ได้เจอกันมานานสองสิ่งนี้ล่ะค่ะคุณจะได้รับข่าวดีอย่างแน่นอนเกี่ยวกับงานนะคะ สรุปการงานของคุณในช่วงระยะเวลานี้เหนื่อยมากๆนะคะชาวราศีสิงห์มักจะมีอุปสรรคแต่คุณจะสามารถแก้ไขได้ไม่ว่าจะยากแค่ไหนคุณก็เอาอยู่นะคะเพราะว่าคุณนั้นยังมีอีกหลายปากหลายท้องที่ยังจะ คอยให้คุณนั้นช่วยเหลือเขาอยู่นะคะเรียกได้ว่าบางท่านนี้หาคนเดียวเลี้ยงทั้งบ้านนะคะเป็นอันว่าในช่วงระยะเวลานี้เหนื่อยมากแต่ว่าคุณนั้นจะไม่ย่อท้อเพราะว่าคุณนั้นได้กำลังแรงใจจากคนที่คุณรักหรือว่ามีสิ่งกระตุ้นใจ ให้คุณฮึกเหิมและอยากจะต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะเป็นอันว่าเหนื่อยมากๆขอให้คุณนั้นทำงานแบบมีสตินะคะในช่วงระยะเวลานี้มันจะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีโดยที่ว่าความเสียหายจะไม่เกิดขึ้นมากจะได้ไม่ต้องแก้งานเยอะนั่นเองนะคะมาที่เรื่องการเงินของคุณกันบ้างค่ะการเงินของคุณในช่วงนี้มีดวงจะได้เงินนะคะเช่นเงินจากงานพิเศษยื่นกู้สำเร็จติดแต่ว่าจะติดขัดก่อนนะคะจะมีการขอนั่นขอนี่เพิ่มแต่ว่าจะสำเร็จในที่สุดค่ะเจรจาขอผ่อนผันหนี้สินก็มีดวงที่จะสำเร็จด้วยนะคะเงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตรงนี้ก็มีค่ะแต่ว่าจะได้ไม่มากนะคะฉะนั้นใครที่ชอบเสี่ยงเยอะๆในช่วงระยะเวลานี้ให้ลดลงบ้างเพราะว่ากลัวว่าคุณจะได้ไม่คุ้มเสียเพราะว่าได้ก็จริงแต่น้อยมากเสี่ยงแค่พอได้ลุ้นหอมปากหอมคอก็พอนะคะโดยรวมแล้วการเงินของคุณมักจะมีเหตุให้ได้เงินเข้ามาเรื่อยๆแม้แต่ในวันที่คุณคิดว่า คุณจะต้องแย่แน่ๆแต่มักจะมีเหตุให้มีเงินเข้ามือมานะคะแต่รายจ่ายของคุณก็เยอะเช่นเดียวกันจะหมดเงินไปกับเรื่องราวภายในบ้านนะคะในช่วงระยะเวลานี้ไม่ซ่อมตรงนั้นก็ต่อเติมตรงนี้และกับบุคคลภายในบ้านหรือเพื่อนที่คุณสนิทเกณฑ์ข้อนี้สูงมากๆนะคะเขาจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณหรือว่า คุณเองนั่นแหละค่ะเห็นเขาลำบากคุณจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขานะคะเรียกได้ว่าเห็นใครลำบากไม่ได้ค่ะชาวราศีสิงห์เขาจะเป็นคนที่ใจอ่อนขี้สงสารโดยเฉพาะคนที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะคะคุณจะไม่ทอดทิ้งในวันที่เขาเหนื่อยในช่วงระยะเวลานี้ล่ะค่ะคุณมีดวงที่จะได้ช่วยเหลือบุคคลเหล่านั้นนะคะดวงคุณจะได้ช่วยเหลือคนนั่นเองค่ะและจะมีคนช่วยเหลือคุณด้วยในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะคะแม้แต่คุณเอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็จะสำเร็จนั่นล่ะค่ะชีวิตมีครบรสทุกรสชาติค่ะในเดือนกรกฎาคมนี้และใครที่มีรถมีดวงจะหมดเงินไปกับรถไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะและอยากจะขอเตือนข้อนี้ห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะคะชาวราศีสิงห์คุณมีดวงจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัว ฉะนั้นหากขับรถเองก็ขอให้ใจเย็นๆอย่าวู่วามอย่าใจร้อนหากทำงานในที่สูงหรือเป็นงานที่เสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุก็ให้คุณระมัดระวังให้ดีๆ save ตัวเองให้ดีๆนะคะอย่าประมาทโดยเด็ดขาดเป็นอันว่าในช่วงเดือนนี้ save ตัวเองให้ดีๆเกี่ยวกับการทำงานและอย่าใจร้อนในขณะที่ขับขี่รถยนต์นะคะเดือนนี้ค่ะเหนื่อยแต่ดีการเงินมักจะมีเหตุให้ได้เงินมาหลายครั้งนะคะแต่ว่าได้ไม่มากข้อดีก็คือว่าหากคุณคิดว่าคุณจะไม่รอดมักจะมีทางออกเสมอค่ะหรือไม่ก็จะมีคนช่วยเหลือในนาทีสุดท้ายนั่นเองนะคะชาวราศีสิงห์ เป็นอันว่าในช่วงระยะเวลาเดือนกรกฎาคมนี้ตลอดทั้งเดือนนะคะการงานของคุณนั้นจะมีทั้งงานเร่งงานด่วนหรือว่างานที่ไม่ได้ตั้งใจจะทำแต่ว่ามีดวงที่จะได้ทำอาจจะโดนผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายให้ทำงานสำคัญหรือว่าให้ทำงานแทนคนอื่นนั่นเองนะคะและคุณจะมีข่าวดีเข้ามาเกี่ยวกับการงานและการเงินไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้จะไม่มาในเวลาเดียวกันและขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านด้วยนะคะ 70% จะเป็นไปตามนี้ 20% ไม่ดีขึ้นแต่ก็ไม่แย่ลงนะคะอีก 10% ไม่ดีขึ้นแถมยังแย่ลงอีกต่างหากขอให้คุณเป็นกลุ่มที่อยู่ใน 70% ไม่มีใครดวงดี 100% ในโลกใบนี้ฉะนั้นแล้วคุณได้อย่างคุณก็จะเสียอย่างให้คุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะตลอดเดือนกรกฎาคม 64 นี้ขอให้ชาวราศีสิงห์โชคดีมีความสุขหากต้นคลิปผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยกราบขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆสุขภาพแข็งแรงอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมหยิบแมสและอย่าลืมพกร่มทั้งแดดทั้งฝนเลยค่ะในช่วงระยะเวลานี้เอาใจช่วยให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ